เป็นได้แค่แขกรับเชิญ
เออแล้วมีวางแผนมาว่างานเราต้องเป็นยังไงอะไรยังไง
<laughs> ครับ เคยคุยกันนะครับแต่เขาบอกว่าไม่อยากได้ใหญ่มาก
อ่า
อยากได้แบบเล็กๆคนกันเอง
อืม อืม
แกสักกี่หมื่นดีครับ
ผมว่าคนกันเองก็หลายร้อยแล้ว <laughs> ใช่
เออ
ใช่ครับแต่ว่ายังคุยกันอยู่ครับตอนนี้ก็ เราเพิ่งทำออฟฟิศใหม่กันเพิ่งไปซื้อบ้านแล้วมา renovate ใหม่เป็นออฟฟิศอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็ยังลุยงานกันอยู่ครับแต่ก็มีคุยเรื่องแต่งงานกันอยู่ตลอดเวลาใช่
ค่ะ
จะ
ครับ
9 ปีเลยแป๊บ
แป๊บๆจะ9 ปีแล้วครับใช่เร็วมาก
เร็ว
เป็นยังไงบ้าง
เร็วมากครับ ก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากเหมือนกันแล้วก็เราก็คบกันมานานอะไรเงี้ยครับก็เวลาก็ผ่านไปเร็วแล้วก็ผ่านอะไรกันมาเยอะช่วยเหลือนู่นนี่นั่นกันมาอะไรเงี้ยครับก็มีความสุขดีครับแล้วก็คิดว่าก็คงต้องแบบว่า
ค่ะ
ทำงานเก็บเงินกันไป
อีกสักกี่ปีนี้เต่าวางแผนไว้
นะครับ ไม่นานไม่นานครับไม่นานผมว่าไม่นานนะไม่นาน
อาทิตย์หน้าไง
อาทิตย์หน้าเร็วไปฮะอาทิตย์หน้าเร็วไปฮะ
เออ
อาทิตย์หน้าเร็วไปใช่ครับ
เออ
เออหรือยังไงฉลอง
ภายในปีนี้ไหมถ้าวางไว้คิดว่า
เออ ปีนี้มีเร็วไปไหม
ปีนี้อาจจะยังครับใช่ครับปีนี้อาจจะยัง
อ่า
อืม
อาจจะมีหลายเรื่องที่ต้องทำปีนี้มี
ค่ะ
อีกเยอะเลยครับหลายงานที่จะต้องเริ่มใหม่โปรเจกต์ใหม่อะไรเงี้ยครับ
หรือรอให้ออฟฟิศหรืออะไรทุกอย่างเสร็จหมดหรือ
ลงตัว
ใช่ครับต้องทุกอย่างลงตัวแล้วก็พร้อมเลย
อีกสักกี่ปีที่วางแผนไว้ประมาณ
ใช่ครับ ผมว่าประมาณแหละฮะ
ไม่เกินกี่ปี
อืม
ตอนนี้ผมก็34แล้ว
อ่า
ผมคิดว่าโอ้2-3 ปีประมาณนี้ครับ2-3 ปี
อืม
ใช่ครับ ตั้งใจไว้นะตั้งใจไว้ครับ
ฝั่งนู้นเขาก็พร้อมใช่
เออ
แต่จะบอกเยอะไม่ได้เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
ไหม โอเค
ใช่ฮะเพราะเขาท้าว่าเขาท้าผมว่าทำเซอร์ไพรส์ไม่ได้หรอกเขารู้หมดอะไรอย่างนี้
เขาจับได้
แสดงว่าเขาก็รอเหมือนกัน
ใช่
เขาแสดงว่าต้องแต่งตัวสวยทุกวันละ
อันนี้ก็ไม่แน่ใช่ไหมครับใช่ครับต้องไปปรึกษารุ่นพี่ที่มีประสบการณ์
เออ
เออ
เรียกปรึกษาใครไหมเรื่องการเซอร์ไพรส์
นั่นน่ะสิมีเยอะเลย
อืม
พี่บอยพิษณุ
รอดเหรอ
<laughs> อีกแล้วเหรอ
เออไอ้จริงคือหรือเราทำเซอร์ไพรส์เขาหรือเปล่าหรือยังไง
ครับ ยังครับยังครับยังครับยังแต่ก็คิดอยู่ครับว่าจะเซอร์ไพรส์เขายังไงดี ใช่เพราะเดี๋ยวนี้ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
อืม
ใช่ครับเวลาไปวางแผนยากมาก
ที่บ้านมีเร่งๆกันนะอะไรเงี้ย
ไม่มีครับไม่มีทั้งสองฝ่ายไม่มีครับไม่มีเร่งเลย
ก็ปล่อยสักพักหนึ่ง
ใช่ครับสักพักหนึ่งใช่เลี้ยงแมวไปก่อนเลี้ยงลูกไปก่อน
ตอนนี้คือมันติดแค่ว่าเรื่องแบบเรากำลังทำ
เลี้ยงแมว
รอน้ำทำตัวนิดนึง
เออ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็ จะมีอีก หลายโปรเจกต์ที่อาจจะต้องลุยงานต้องใช้เวลาตรงนั้นเยอะทุ่มเวลาตรงนั้นเยอะแล้วก็ อาจจะแบบ อาจจะมีรายการใหม่ด้วยเงี้ยครับก็ต้อง ให้ลองเอาเวลาแบบมีเวลาพอสมควรในการเตรียมงานในการ
อืมเพราะว่าเราต้องกู้มัน
ใช่
บ้างงานทั้งคู่แล้วในการทำ
จริงๆก็บ้างงานทั้งคู่นะครับใช่ครับก็ไม่มีใครยอมว่างเลยอ่ะก็จะหาอะไรใหม่ๆมาทำตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ ล่าสุดเขาเพิ่งไปสัมภาษณ์งานที่ใหม่มา ผมก็อ๋อ ที่เก่ายังไม่พอหรออะไรครับ แต่ก็ตามใจเขาครับให้เขาไปลองดูใช่
เออ เก็บเงินไง
อะไรนะครับ
ก็ทำงานเก็บเงินไง
ใช่ครับแต่ก็ พยายามเก็บไปเรื่อยๆฮะ
อืม
แต่ไม่ต้องไม่รอนานขนาดนั้น
บอกเป็นใน
ใช่ครับ บอกเป็นไหน
เออ
เออ
ๆใช่ฮะ
เรื่องงานปีนี้เป็นปีนี้ต่อมีแล้วบ้างเรื่องงานปีนี้มีอะไรบ้าง
เรื่องงานปีนี้ก็ ตอนนี้มีรายการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีทางกับทางกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตครับก็เป็น CI Influencer นะครับผมปีที่3แล้ว
อ่า
ก็เป็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงโลก เป็นการเปลี่ยนแปลงโลกครับปรับโลกให้ดีขึ้นนะครับพัฒนาให้ยั่งยืนมากขึ้นนะครับประหยัดพลังงานตอนนี้ปีนี้ก็จะเป็นแบบครอบคลุมทุกด้านเลยนะครับแล้วก็จะมีรายการ
ค่ะ
YouTube รายการกีฬาแล้วก็มีละครนะครับผมให้ติดตามตลอด
อืม
ครับผม
มีเวลาว่างไหมเนี่ย
นั่นแหละพี่นั่นแหละ
เออ
ไม่มีเวลาว่างไปคิดเซอร์ไพรส์เลยแต่ว่าผมต้องเซอร์ไพรส์เขาให้ได้
เออ เออ
โอเคได้ค่ะขอบคุณ
ใช่ครับ
อินเสิร์ตนิดนึงค
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ะ
insert เลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
insert แป๊บนึงค่ะคุณพี่ค่ะ